อัปเดตสถานีอวกาศ Haven วัน ครับ ยุคใหม่ของสถานีอวกาศที่ขับเคลื่อนโดยเอกชน และใช้งบประมาณที่น้อยกว่าหลายเท่า ในขณะที่สถานีอวกาศนานาชาติหรือว่า ไอ เอส เอส กำลังเดินทางสู่โค้งสุดท้ายของเขาในปี สองพันสามสิบ นี้ หนึ่งในคำถามใหญ่ครับที่หลายฝ่ายกำลังจับตามองก็คือ แล้วใครจะมาแทนที่ และคำตอบที่ว่าก็น่าสนใจครับ โดยบริษัท Vast จากสหรัฐครับที่กำลังเตรียมตัวเปิดศักราชใหม่ของการอยู่อาศัยในอวกาศ ด้วยสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์แห่งแรกของโลก ในชื่อว่า Haven วัน ครับ และมีกำหนดเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก นี้ โดย Haven วัน ถูกออกแบบให้เป็นสถานีอวกาศขนาดเล็กที่มีต้นทุนต่ำกว่า ไอ เอส เอส ถึงหลายเท่า และ Haven วัน ใช้งบประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ ล้านบาท คิดเป็น ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อเทียบกับงบประมาณของ ไอ เอส เอส ในตอนนั้นที่เทียบมาแล้วใช้เงินถึง ห้าจุดสี่เจ็ด ล้านล้านบาท และสามารถปล่อยสู่วงโคจรได้ด้วยจรวดของ SpaceX อย่าง Falcon ไนน์ โดยเชื่อมต่อกับยาน Crew Dragon เพื่อรองรับนักบินอวกาศ นักวิจัย หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวในอนาคตครับ ภารกิจหลักของ Haven วัน ก็คือการสนับสนุนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ การผลิตในสภาวะไร้น้ำหนัก และที่สำคัญที่สุดครับ คือการอยู่อาศัยของมนุษย์ในระยะยาว โดย Vast เชื่อว่านี่คือก้าวแรกสู่การสร้างสภาพแวดล้อมถาวรในวงโคจรต่ำหรือว่า low orbit ของโลกครับ และเทคโนโลยีของสถานีอวกาศ Haven วัน จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถทดลองสิ่งใหม่ๆ ที่เป็นไปไม่ได้บนโลกมาก่อนด้วย เช่น การผลิตวัสดุพิเศษ หรือการทดสอบยารักษาโรคภายใต้แรงโน้มถ่วงต่ำ ซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงวงการอุตสาหกรรมทั้งหมดในอนาคตได้ครับ โดยตามเป้าหมายของบริษัท Vast ครับ ไม่ได้ต้องการแค่ส่งมนุษย์ไปให้ถึงอวกาศ แต่ต้องการให้มนุษย์อยู่มันที่นั่นเลยครับ อย่างยั่งยืนด้วย และนี่คือการวางรากฐานสำคัญสำหรับเศรษฐกิจอวกาศเชิงพาณิชย์ และอาจเป็นต้นแบบของสถานีอวกาศในอนาคต ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้เพียงรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งอีกต่อไป และถ้าหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนในปี สองพันยี่สิบหก นี้ครับ เราอาจได้เห็นการเปิดตัวของสถานีอวกาศเชิงพาณิชย์แห่งแรกของโลก มนุษยชาติเลยก็ว่าได้ครับ ด้วยฝีมือบริษัทเอกชนที่อาจเปลี่ยนโฉมหน้าการสำรวจอวกาศไปตลอดกาล